สวัสดีครับผม พอดีมื้อนี้ว่าสิมาซิมเมนูใหม่ของเพิ่นครับผม ปิ้งไก่ไม้ละ5 บาทแบบคือเขาไปทำงานแต่ก่อนครับกินอยู่หน้าโรงงานแซ่บมากเลยครับข้าวเหนียว ติดถนนเลยล่ะครับควันนี่กรุ๊บแล้วก็หอมมากเลยล่ะ แต่ไปผ่านไปผ่านมารับรองได้ซิมครับผมถ้าเพิ่นขาถ้าเพิ่นย่าง ครับเดี๋ยวสิมาซิมก๋วยเตี๋ยวเรื่อยๆให้เบิ่งทุกเมนูเลย แต่ช่วงนี้ประมาณครึ่งเดือนนี่เพิ่นบ่ว่างครับผมเพิ่นปิดร้าน สิไปไสก็ครับ
คุณหมอจะไปธุระค่ะ
ไปธุระนะครับผมเพิ่นจะขึ้นเชียงใหม่นะครับ
คุณหมอจะไปหาคนไข้
นี่มีตำบักหุ่งพร้อมเขากันสุดๆแล้วครับประเทศนี้
เขาของมาแรกเขามากินได้ดีพอดีเขาบอก
เออกินได้พี่แล้ว
ขอไฟอ่ะขอบคุณสร้างเล็กได้หลายครับมัน จะขึ้นเชียงใหม่แล้วต้องมาซิมปิ้งไก่ปิ้งละหาเพิ่นก่อน ที่เด็ดเลยแหละ
โอ้เป็นหันเฮ็ดเป็นอาชีพได้เนี่ย
หมูก็ได้แล้ว
ไม่เหมือน700เนาะ
คุณนะ เมื่อนั้นผมนั่งกินอยู่หน้าร้านแล้วบ่ได้ทายครับผมเอ้ยเพื่อนลูกไส้ใหญ่ซื้อหยังครับเนี่ย ไส้หลาหรือไส้ใหญ่นี่
ใช่
<laughs> นี่
ลูกสาว
ลูกสาวบ่นี่โอ้ลูกสาวน่ารักกันนี่ครับ มาเบิ่งตำบักหุ่งบ่ที่นี่
มาทายเอาที่ตอน นัวๆนี่บอก
นี่ล่ะที่เด็ดเลยเบิ่งแต่ผมตัวทอกับหูครับผม ใส่ปริมาณเยอะอยู่แล้วเพราะมันเฮ็ดหลายเมนูโอ้ทางผลจุดเก่าเฮ็ดหยังเนาะ
บอได้ดิ อันนี้ดิ แรกเป็นอาทิตย์เราได้เนาะนี่เนาะ ขนาดขายของเนี่ยบ่ได้ใส่หลายเลย
มีมะกอกด้วย โอ้ใส่แล้วตัวนี้
ใส่หน่อยๆเนอะจักประมาณจักซ้อนโต๊ะเลย
อ๋อตอนหงไหมฝีมือจังสิครับผม ต้องยาวๆสิล่ะกินแซ่บ โอ้ใส่ปลาแดกคือจังงั้นน้องโจ๊กตำเลยปลาแดกอันนี้มาใหม่ครับแซ่บดีอีหลี
ปลาแดกแซ่บ
มันดำดำครับ
แซ่บอีสานนะเพิ่นคนละ10 บาทนี่
กรอบลุก กด
ทอดเมื่อวาน
กด10 บาทครับนี่
10 บาท
เยี่ยมเลย กินไก่ครับ
พอ
โอเค
พอแค่นั้น ตำกินคนละเทื่อเด้อบ่ได้กินเผ็ดเพราะว่าทางนี้บ่กินเผ็ด
เออ
ขนาดบ่กินเผ็ดเด้อนี่
เดี๋ยวสิ เฮ็ดเมนูนี่ขายบ่ได้ซิมให้เบิ่ง ได้อยู่แล้วล่ะเก่งทุกเมนูอยู่แล้ว
แบบเว้าพื้นมันเฮ็ดได้เบิดมาคนเดียวบ่ทันแหม
อือหือ
แม่นบ่ซั่นน่ะแต่ตอนเที่ยงมาก็บ่ทันหรอก
แม่นอีหลี
ระวังตาสิลูก
เพิ่นสิหยุดร้านนะครับผมจักมื้อ
ประมาณจัก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ ไม่ได้เจอกัน2 อาทิตย์นะนี่นะโอ้
แม่งของหูยน้องเก่ามาเศร้าไหม
บักเบิ่งในเฟซอยู่เป็นไงไปร้องลั่นโรงพยาบาลเลยป่ะ
แม่
เอ้ย
พี่กันยังสั่นใจพร้อม
เออครับรอซิมกันเลย โอ้มันคือสีละ
สีดำนัวค่ะ
น้องก้าวว่าไงครับ
สวัสดีครับพี่ลูก
โอเค
อันนี้มันรีวิวอะไร
อืม
ครับพี่อันนี้
โน่สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนทางนี้นะ สวัสดีครับสวยๆเออ
สวัสดีครับ
โอเคครับ โอเคครับผม
ครับกินก็แดงอ่ะ
แต่คนหล่อๆนะเนี่ยนะ โอ้ร้านฟอร์ดลูกศิลครับผม
ใส่เนาะครับพี่บาน
เยี่ยมเลย
น่าเจ็บไปใช่ไหม
พอครัวจำเป็น การเฮ็ดงานไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยส่งของเนี่ยโอ้ขยันครับ ส่งยังล่ะส่งของยังล่ะ
สองเขา
<laughs> น้ำมะนาวมันก็ใส่อันนี้นะครับผม
บักนาวขันมากี้นี่ยานมันเสีย
บอกขั้นเองแล้วก็น้ำตาลด้วยสูตรรับรองแซ่บ
ยานมันเสียเพราะว่าเพิ่น แม่คิดเราให้มาหลายไหม
เออ
สองสอบเนาะ
โอ
สองถุงบักใหญ่ๆเลย
้น่ากินแท้ว่ะสุดยอด เยี่ยมครับผม
สีสวย
มาครับผม ซิมของขวัญก่อนครับผม อย่างซิมของกัน หัวเพิ่นกระตำครับผมช่างเล็ก ซิมฝีมือแม่ค้าก่อน
ไปเอานอกแม่
เปรี้ยวสะใจดีอันนี้เจ้านี่เสีย สีดำสะใจดีอันนี้ แซ่บแซ่บ
อันนั้นที่เป็นตะเพชร
ลองช่างเล็กครับผม
อันนี้จะเป็นรสชาติปลาแดกโรยมา
สายประแดกคนง้อลึกเข้มข้นอันนี้ลงโตดีแซ่บ อันนี้ก็แซ่บแต่ว่ามันจะเข้มข้นขึ้นมาอีกกว่าอีกครับผม มาคนละแบบแต่ผมมักแบบนี้หลายกว่าผมมักปลาแดกได้หลาย สุดยอดเลย กับหมูกรอบลองเบิ่งครับผม
กับแคบหมู
เออ
แคบ จานใส่แบบ
เอา แซ่บมาก เอาไหมหมูกรอบ จานแซ่บกว่าครับแต่หมูบอกเลย
ไอ้ เล็ก จานใส่แบบ
สุดยอด นี่ครับผมกับประสบการณ์ย่างปิ้งไก่จักปีครับ
8 ปี
8 ปี อ๋อแต่ก่อนขายหยัง
นะ
ขายปิ้งไก่เสริมมันว่าแต่ก่อนก็ได้
ขายปิ้งไก่เสริมยามแลง
ประจำครับผม8ปีแล้วกัน
อยู่ใส่กับปิ้งไก่
ยามมื้อเช้าก็หาฉีดยา
อยากมาให้เบิ่งตอนนั้น ลูกค้าคนมาซื้อครับผมมานั่งเล่นมือหนึ่งโอ้โหคนซื้อเอาซื้อเอา แซ่บจริงกันแบบนี้เลยอยากลองเบิ่ง แต่ที่ขึ้นไปเนื้อนี่ก็เป็นไปดูแลคนป่วยมาไปฉีดยาด้วยครับทำพ่อเพิ่นแบบเก่งครับแบบ รู้จักเรื่องเล่าหมดเลยอันนี้ก็เป็นพยาบาลเก่าเลยนี่ สุดยอดเลยฉีดยาเองก็ได้ แต่ตอนนี้ขอบคุณบรรยากาศกับเขาดีก็มีแต่ภาพได้ดีครับผม
จะเอาแก้วมันไป
ลองคนถอดลูกชิ้นมาให้ต้องลองก่อน
เล่นมันกินไปเป๊กเดียวเสียวแก้วมันไปจิ้ม
นั่นลักแก้วแล้วอาทิตย์ เดี๋ยวสายเขียวเพื่อนนะมือนี้
โอ้ยอยากหัว
เราสีเขียวครับผมมือนี้รับรองติดใจ
อันเล็ก จะเบิ่งแม่นางอันนี้ก็อิ่ม
แซ่บมากลูกชิ้นหอนๆน้ำตำฮงแซ่บครับ หาเบิ้ง ตอนมาเฮงเลยนะครับผม
ยังเลยเนาะใส่มัก
ทุบก่อนบ่
ทุบ ทุบทุบถ้าเป็นตอน ใส่มักใส่น้ำมัก
น้ำมักเนี่ยเป็นความลับของร้านเนาะ
งาน
เอาแบบใกล้เคียงจักหน่อยมีอย่างใดเนี่ยบอกสักสองสามอย่างได้บ่
ยังก็
นี่ว่าแคนอยู่บ่
ว่า
มันเป็นกลิ่นไอของทางเหนือบ่
มันเป็นเครื่องเทศ
เป็นเทศ
เครื่องเทศของเหนือนะครับผม
บอกว่าถูกว่ามันไม่อยาก
โอเคครับผมแต่มันเป็นกลิ่นไอของเหนือเป็นไก่แบบนี้ แต่บอกเลยเคยกินแล้วประทับใจถ้าเจ้าแซ่บถ้าเจ้าบ่แซ่บอีหลีนี่สีเป็นตาย่านนะครับเป็นยางยุ่ยยุ่ยเกินไปแม้แต่อันนี้พอดีเลยผมมึงบ่ได้ย่องนะครับ เนี่ยสังเกตเอาได้ครับ แล้วก็คนย่างก็ดูแล้วนี่ไฟรุ่น เปิดพัดลมไล่ซอยพร้อม
พริกดูดู
อีกก็โดนบ่ สุด ยามมันสุกสิเป็นจั่งใดอ๋อ
ฮะ ตกมันเนื้อมันก็สิแห้ง
โครงไก่โลจักบาทอยู่นี่ บ้านเฮานี่ 25
25 บ่
30แล้ว
แต่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นคำนวณเอาใหญ่นะครับแบบ เป็นโลเป็นจักไม้จังซี่บ่คือคำนวณเดี๋ยวบ่ต้องเพิ่นบ่คำนวณทีละไม้เด้ คำนวณเป็นถาดเนาะเพิ่นสิใส่ถาดจังซั่นครับนั่น
ถาดละ60 ไหม
ถาด 60ไม้คันเบิดจักถาดนี่คือสิคำนวณแต่ละมื้อได้เลยว่าได้จักบาท
มือละ 7ค่ะ
มื้อละ7ถาดครับผม8ถาด
7 6ครับ
เอาการันตีได้แล้วสิแม่น
คือจังเห็นนั่นแหละ คือจังว่าเห็นนั่นแหละมือละ 7 8
คนจอดซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
มือละ 7 8 ค่ะมือนั้นมานางแป๊บเดียว
มาครับ แม่เดี๋ยวการโฮมมายัง
ว้ายว้าย
เนาะ มือนั้นมานาง
อาวุธลับนี่
แป๊บเดียวเลยจะขาด
แม่น ดูดับหลงเลยประมาณหาผู้ใดตอนนั่งเบิ่งตอนนะ
ค่ะ ขายเบิร์ดจริงๆเนี่ยซีเห็นบ่ถาดที่หากำลังลงเลยบ่
แม่น เพิ่นยกให้เบิ่งอยู่ตอนนั้นมัน4 5ถาด6ถาดเนาะเรียงกันรวด ฝีมือครับ
เอิ้นมาที่นี่
เดี๋ยวรอซิม ต้องกินตอนห่อนเนาะข้าวเหนียวต้องห่อนเนาะ
งาน
นี่ครับราคาประหยัดพร้อมทำคนทำงานอยู่ในเมืองสิเขาซื้อ5 บาท2ไม้กับข้าวเหนียว10 บาทสิอิ่มเลยภายใน20 บาทผมบอกเลย พอดีครับผมหนึ่งคาบ
หน่อยร้านพยาบาลมาทุกมือ
นั่นเดียวครับผมถ้าไปอยู่บ้านเขตนี้ก็เลียนแบบสไตล์ในเมืองอะไรมันสิประหยัดพร้อมเฮ็ดเวียกมากครับบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวยาก แวะซื้อเลยหน้าร้านเพิ่นนี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอชิมเซ่แล้ว มาครับนั่งแล้วแซ่บจริงครับผมอันไหนแซ่บเนาะ ของเมียของผัวเน้น
อันนี้เราแซ่บ
ย่านเมียหายว่านี่
อ่ะ
ผมครับ
นี่ใส่น้ำตาล
นะตะเกียบไปด้วยไหมแม่นอันนี้บ่ใส่เนาะ
นี่ บ่ใส่
นี่มาเซ่
มาครับได้สตอพอหมูหมักทีเดียวนี่สตอก่อนเลย สุดยอดเลยแหละนี่
เดี๋ยวสิไปรักสตอยมือนั่นเป็น
อยู่เหนือมีบ่สตอ
มึงเลยว่าสะพุง
นี่
เหนือก็มีครับผม
จอดลักเอาทาง
มันเป็นคือบรรยากาศภาคใต้เนาะอยู่เหนือเนาะ
ยกเขาแล้วเมื่อ
น่าเลยสิบอกว่า เขา ไปรักสตอกับเจ้า
อร่อยมาก
ไปเงียว เดี๋ยว ข้างทางเนาะ
พอแบบประมาณจากประมาณตี ตะวันขึ้นน่ะ รุ่งสางเลยนะเด็กนะ
เห็นอยู่ใต้ไปเที่ยวก็จากว่ามันต้นนี้ไงรักได้อยู่ว่าเขาจะบอกบนจะแพงหรอกสั่งบางทีเขาจะบอกแพงเลยประกาศ
อยู่มังสะพุงแหมทางขึ้นอะไร
อยู่ด้วยเนี่ย
อยู่เลยเนี่ยมังสะพุงทางขึ้น
อยู่บ้านเนาะ ยังก่อ
บ้าน
เขาที่เขาพูดเรื่องเนี่ย
สุดยอด
บ้านกอกบกโอ้ยยังก่อ
สารตมสารตม
แถวนี้เหรอ
มันเป็นเส้นใหม่สำหรับเขาแลนมาขึ้นเหนือเขาต้องไปแลนเขานี่เบิด แซ่บมากครับผมแซ่บแซ่บ โอเคครับเราเบิ่งปิ้งไก่
เยอะขนาดหน่อยๆอ่ะ
นะมันต้องใส่เวลาในการย่างอยู่นี่แต่เขาย่างว่าเป็นบ่แซ่บเลยครับผม
อย่างมาเป็นบะสุกเลย
แม่นบ่สุกพร้อมแล้วก็เป็นแบบ งามพอดีเลยคุ้มค่าครับนี่มันขึ้นกับความแซ่บหรอครับเดี๋ยวรอเบิ่ง ปิ้งได้มีดากอ๋อเฮาดากมันใส่ปิ้งได้นี่
เบิดดากมัน
ดาบมันแยกขาย
<laughs> แยกขายบ่
บอกตรงๆได้กับได้ของดาบ
โอ้ยปิ้งดากก็ซื้อที่เลี้ยงๆกันผมบอกเลยนั่นแหละสุดยอดเลย
ไม่ละ 10 บาท
แซ่บที่สุด
ว่าจะปิ้ง
ธรรมดาต้องมีตับบัดที่นี่ต้องมีใส่พันธุ์สิสุดยอดเลยเด้ปิ้งที่นี่
จองไว้แต่วัน
เขาสั่งพวกเครื่องในถึกๆได้วะ
ไม่ร้านนี้มีแต่โครงเขาจะกลับมาขาย
บ่
พ่อบอกตรงๆได้คันเอาตับมากกับบริษัท
ตับแห้งเบิด
สุดยอด
ตำแห่งเคยออกมาหรอก
เนาะ ขายบ่เบิดก็แห้งแล้ว
เพราะว่าสู่โค้งละหาบ่ได้
แต่เขาบ่ขายเขาบ่ย่างบ่ได้บ่เขามาสั่งสิ เขามาสั่งเขาจังขายสิ
ไม่ได้
บ่ได้บ่ย่างไปให้มันน่า
มัน
สมัยตะกี้
กินก่อน
ไม่ทัน
ทรง เฮ็ดทรงบ่ทันบัน
ไม่ทันเลย
สูตรมักนี่เพิ่นเด็ดอีหลีครับรอเบิ่งเพิ่นเป็นความลับเลย
อยู่บ้านข้ามอุดมเนี่ย
บ้านจานก็มาเอา บ้านของโย
อยู่บ้านข้ามอุดมตะกี้ขายอยู่หน้าร้านพ่อ โอ้ยผู้ทูบไกลกัน
เห็นแล้วเขาจะเห็น จำร้านบ่รู้จักร้านเพิ่นเด้แต่ก่อนบ่รู้จักเฮียนเพิ่นครับแต่ก่อน
เด็กหน่อยนักเรียนลอยออกมาสื่อได้มัธยม
ผัดแต่
มื้อละ500ไหมเนาะ500บ่ขาดเลย
500 700เห็นหรอ
สองรสชาติยากมาก แต่บ้านเขาตรงนี้ครับ แต่ตามร้านต้องแบบนี้
จักกินแต่แบบนี้
มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาพิสูจน์
มันเบิดความนัว
เป็นหยัง
มันสองมื้อแล้วเด้
อ๋อเพิ่นแช่เย็นไว้นะครับเพราะว่าเพิ่น มักแล้วแช่เย็นไว้หลายมื้อที่เป็นแบบใด
ว่าให้ดอนปิ้งกินข้าวแรง เอ้ยแห้งกูอยู่
หวานหวานมากกว่าหมูเลยอะที่หอมกินเครื่องเทศครับผม มันจะคือพวกเม็ดผักชีนี่ครับผม เม็ดผักหอมป้อม แต่มันกลมกล่อมลงตัวดีมากเลยมันแบบ ก็ดีนะครับผม หวานน้ำเนื้อมันพอดีไปเลยแบบที่นี่ เนี่ยไม่กินอะไรเบิร์ดดุกเลย หนูตอนเขาหยำเลยเบิร์ดเลย ตำด้วยผมตำนัวๆไปที่นี่ ยอมรับเลยแซ่บมาก
ก็มีมั้ย เหมือนคน
หากินยากแต่เพิ่นย่างขายหน้าร้านมาเลยครับผม2 อาทิตย์หลังจากนี้
น้องเต้าไป
โอ้ยเอาไว้
ดูมาอยู่
ท้องลั่นล่ะเจ็บท้องอยู่นี่
แซ่บมากเลยเยี่ยมเลย คนมากกว่านี้คนนี้ สูตรเพิ่นนะครับผม ใส่เม็ดหยังเป็นกินหยังเอาขอถามแต่เม็ดกินอันนี้เถอะหมากหยัง
บอกมันจะเป็นสูตรบ่ล่ะ
โอ้ สูตรเพิ่นครับผมมาบอก
มันมาบอกเลย
หอม มันสิหวานขึ้นมาก่อนตอนเขากินที่แรกแล้วมัน
คนมาซิมมาซิมก่อน
งานต้องมาเสียมเองครับผม
ท่านผู้ชมต้องมาซิมเบิ่งมาถามหา
ครับ แซ่บมากผมบอกเลย
มาถามหาปิ้งไก่
อีกยักสิบ
บ่ผิดหวังผมบอกเลย5 บาทเนี่ยโคตรคุ้มแล้วก็สุกพอดีแล้วก็
อีกยักสิบก็เมื่อ
เห็นเขาไม่นึงเนี่ยอิ่มเลยผมบอกเลย
10ก็เมื่อ20 10 20เมื่อ จะมากิน
ถือมองหนังมันทั้งแซ่บครับ ตกพอดีได้เป็นอาหารของ
นั่นนี่
นางงามหลงบอกกิน
<laughs> เยอะเลย
เสียบ่
บ่ไซบีเรียบ่กินแต่ตัวนี้กินอยู่ครับ
เบิ่งแน่นี่
มันลงมันล่วง
เบิ่ง
นอนแล้ว
บ่ได้สนแล้วกันอิ่มแล้วอิ่มเลย
สุดยอด เลี้ยงหมาพันธุ์งามพร้อม ลูกดกความต้องถามสูตรแล้วนี่ยังไงซัง
10ลูก
กินน้ำท่อมดีกว่าครับ
อ่า
<laughs> โอ เคครับผมแซ่บๆไปเลย
ปกติแล้วคนเฮ็ดจะบ่กินนะเนาะ
แซ่บแล้ว
มันก็เปลี่ยนไป
กล่องมันสีดำโพดเจว่าอยากเข้า
วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไป
<laughs> นะครับมื้อนี้ได้พักกรอบไปลองมั้งครับมื้อนี้
บ่เคย ผักกรอบตามกระแส
โอเคครับผม <laughs> อันนี้ที่หนึ่งดี นะครับให้นำเสนอเมนูนี้ครับมื้อ ยำหมูวัน คือ ไอ้คนแขวดีนี่ยำอะไรเบิดเลยครับบ่ต้องทิมทุกอย่างเลย แต่เขาตำบักหุ่งแบบนัวๆอย่างเงี้ย เอาผสม หรือทางกันเชียงใหม่ถูกกับทางกันสามไส้